เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระ เมื่อถึงวันพระเราก็นึกถึงพระพุทธศาสนา นึกถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นหลักใจของเราเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย พระพุทธศาสนานั้นนอกจากมีพระรัตนตรัยแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกห้าประการที่เราเรียกว่าองค์ประกอบของศาสนา หนึ่ง ศาสนบุคคล หมายถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ก่อตั้งศาสนา รวมทั้งพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา สอง ศาสนธรรม คือพระธรรมคำสั่งสอน ปัจจุบันนี้รวมอยู่ในพระไตรปิฎก พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก สาม ศาสนสถาน อันหมายถึงวัดวาอาราม โบสถ์วิหารลานเจดีย์ กุฏิศาลา เป็นศูนย์รวมใจ เป็นที่บำเพ็ญ กระทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของพุทธบริษัท สี่ ศาสนวัตถุหมายถึงรูปเหมือนรูปเคารพ อันมีพระพุทธรูปตัวแทนของพระบรมศาสดาเป็นต้น และห้า ศาสนพิธี พิธีกรรมทางศาสนา กฐินผ้าป่า กิจกรรมวันพระวันอุโบสถศีลเป็นต้น สาธุชนทั้งหลาย องค์ประกอบทั้งห้าประการของพระพุทธศาสนา ถ้าจะเปรียบเหมือนต้นไม้ ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีองค์ประกอบที่สำคัญคือหนึ่ง กิ่งก้านและใบ สอง เปลือก สาม กระพี้ไม้ สี่ แก่นไม้ ห้า รากของต้นไม้ ศาสนพิธีเปรียบเสมือนใบไม้กิ่งไม้ ต้นไม้ต้นใดถ้ามีใบดกปกหนาเกินไปฝนมาก็ล้มลมมาก็โค่น เพราะใบไม้มันดกเกินไป หากต้นไม้ไม่มีใบเลย ก็ดูไม่สวยไม่งาม ต้นไม้ก็ยืนต้นอยู่ได้ไม่นาน เปรียบเสมือนศาสนพิธีกรรมในศาสนามีมากเกินไปก็ทำให้ศาสนาอายุสั้น เหมือนที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย บางยุคบางสมัยพระสงฆ์องค์เณรไม่สนใจหลักธรรมแก่นธรรม มีแต่พิธีกรรมศาสนาพุทธก็เสื่อมสลาย แต่หากไม่มีพิธีกรรมเลย ก็ไม่ได้ เพราะชาวพุทธอีกหลายล้านคนที่เข้าถึงศาสนาเพราะศาสนพิธีกรรม เพราะฉะนั้นก็มีแต่พอดี มากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ดี เหมือนใบไม้ดกปกหนาฝนมาก็จะล้มลมมาก็จะโค่น ไม่มีเลยก็ไม่สวยไม่งาม ส่วนศาสน วัตถุเปรียบเสมือนเปลือกไม้ที่หุ้มแก่นไม้ไว้ ศาสนสถานก็เปรียบเหมือนกับพีไม้ ศาสนธรรมก็เปรียบเสมือนแก่นไม้ แก่นไม้ถ้าไม่มีคน นำศาสนธรรม ที่เป็นเสมือนแก่นศาสนาไปประพฤติปฏิบัติ ศาสนาเราก็อยู่ไม่ได้นาน เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือ รากไม้ รากศาสนาก็คือภิกษุสงฆ์องค์สามเณรและพุทธบริษัทสี่ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเปรียบเสมือนรากแก้ว อุบาสกอุบาสิกาเปรียบเสมือนรากฝอย ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน รากแก้วแข็งแรงรากฝอยก็แข็งแรง รากแก้วอ่อนแอ รากฝอยก็เน่า ถ้ารากฝอยแข็งแรง รากแก้วก็สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นพุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นรากของพระศาสนา ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเป็นรากแก้ว ญาติโยมเป็นรากฝอย ถ้ารากแก้วแข็งแรงรากฝอยก็มั่นคง รากแก้ว มั่นคง รากฝอยก็สมบูรณ์ ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ศาสนาพุทธเราก็เช่นนั้น ภิกษุก็ต้องอาศัยญาติโยม ญาติโยมก็ต้อง อาศัยภิกษุสงฆ์ในการดูแลศาสนาร่วมกัน ญาติโยมให้ทาน พระสงฆ์ให้ธรรม พระสงฆ์ให้ธรรม ญาติโยมจึงให้ทาน เป็นมาอย่างนี้ศาสนาเราจึงมั่นคงรุ่งเรืองเจริญ ขอ อำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ